สวัสดีค่ะ ชื่ออานะคะ ปิยนุชพร้อมประพันธ์เนาะ ก็ปัจจุบันเนี่ยเป็นตำแหน่ง Marketing Manager ประจำ Infographic Thailand นะคะ ค่ะสำหรับประสบการณ์นะคะ ก็เคยเป็น Art Director และ Content Manager ประจำเพจ Infographic Thailand นะคะ แล้วก็ได้เป็นวิทยากรให้กับองค์กรชั้นนำในการสอน Infographic Design มากกว่า 100 องค์กรนะคะ ตลอด 7 ปีที่ผ่านมานะคะ ซึ่งความรู้ที่จะแชร์ให้ผู้เรียนฟังได้เนี่ยก็จะเป็นเรื่องของหลักการคิด Infographic นะคะ หลักการดีไซน์ Infographic ที่เราจะ ให้ทุกคนไปเรียนรู้ในคอร์สนี้กันค่ะ ซึ่งสิ่งที่ทุกคนจะได้รับการเรียนรู้ในคอร์สนี้นะคะ ก็คือการทำอินโฟกราฟิกในการ PR ให้ความรู้สินค้าของตัวเองนะคะ หรือแม้แต่การทำโปสเตอร์ในการโปรโมทหรือขายสินค้าของเรานะคะสำหรับใครที่ไม่เคยออกแบบมาก่อนหรือดีไซน์มาก่อนเนี่ยก็สามารถเรียนรู้ได้เลยในคอร์สนี้แบบ step by step กันสำหรับโปรแกรมที่เราจะใช้กันในวันนี้นะคะ เป็นโปรแกรมสำเร็จรูปที่ชื่อว่า Piktochart ซึ่งตัว Piktochart เนี่ยก็จะมีกราฟิกสำเร็จรูปให้เราได้เลือกใช้กันได้เลย โดยที่เราไม่จำเป็นต้องทำเอง ก็เพียงแค่เรามีพื้นฐานหลักในการดีไซน์เล็กๆน้อยๆเนี่ยเราก็สามารถไปประยุกต์ใช้แล้วก็ทำเป็นชิ้นงานของตัวเองได้เลยค่ะ ซึ่งสำหรับคอร์สนี้นะคะ เรียนจบไปเนี่ยเราก็สามารถทำอินโฟกราฟิกในการโปรโมทหรือว่าให้ความรู้สินค้าของเราได้ หรือแม้แต่การทำโปสเตอร์ในการขายสินค้าของเรา หรือทำเป็นโปรโมชั่นได้ในช่องทางออนไลน์ของตัวเองนะคะ ก็สำหรับผู้เรียนคนไหนที่พร้อมแล้วก็สามารถเริ่มบทเรียนกันได้เลยค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ สำหรับคอร์สเรียนนี้นะคะ ก็จะพาทุกคนไปรู้จักกับ หลักการคิดอินโฟกราฟิกและโปสเตอร์สำหรับการประชาสัมพันธ์ขายของนะคะ แล้วก็หลักการออกแบบอินโฟกราฟิกที่ถูกต้องเนี่ยจะต้องทำยังไงบ้าง อันนี้ก็จะรวมอยู่ใน part ที่ 1 เป็น 1 วิดีโอนะคะ ส่วนวิดีโอถัดไปเนี่ยก็จะเป็นเริ่มเข้าเวิร์กช็อปแหละ ซึ่งเวิร์กช็อปเนี่ยจะเป็นเวิร์กช็อปที่ 1 ก็คือการทำอินโฟกราฟิก 1 ชิ้นสำหรับการประชาสัมพันธ์ขายของ ซึ่งอันนี้เนี่ยก็จะให้ทำใน เว็บไซต์สำเร็จรูปที่ชื่อว่า Piktochart แบบ step by step นะคะ ซึ่งถ้าเกิดว่าใครไม่มีพื้นฐานมาก่อนก็สามารถทำตามได้เลยนะคะ ส่วน part ที่ 3 เนี่ยก็จะเป็นเวิร์กช็อปที่ 2 อันนี้ก็จะเป็นอีก 1 วิดีโอนะคะ ก็อันนี้ก็จะเป็นการทำโปสเตอร์ 1 ชิ้นสำหรับการขายของ อันนี้ก็จะทำใน Piktochart เหมือนกัน แล้วก็เป็น step by step นะคะ ก็เดี๋ยวจะมาเริ่มหลักการคิดอินโฟกราฟิกและโปสเตอร์สำหรับการประชาสัมพันธ์ขายของในวิดีโอนี้กันเลยค่ะค่ะ ปัจจุบันเนี่ยก็จะเห็นว่าช่องทางการหารายได้นะคะสำหรับพ่อค้าแม่ค้าหรือว่าคนที่ทำแบรนด์ต่างๆเนี่ยก็มีมากมายเนาะไม่ว่าจะเป็นพวก Facebook หรือ Instagram เนาะใครที่มีแบรนด์เป็นของตัวเอง หรือว่ามีสินค้าเป็นของตัวเอง อยากโปรโมทขายของก็มักจะเปิดแฟนเพจ Facebook หรือว่าเปิด Instagram ขึ้นมา ซึ่งหัวใจหลักในการโปรโมทสินค้าของเราเนี่ยก็คือจะเป็นพวกการทำ Material Design ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นพวกโปสเตอร์สำหรับการทำโปรโมชั่นขายสินค้านะคะ หรือว่าการทำอินโฟกราฟิกเพื่อที่จะให้ความรู้เกี่ยวกับสินค้าของเรา พอลูกค้าสนใจปุ๊บ ลูกค้าก็จะมาซื้อ ก่อนที่เราจะไปเข้าหลักในการดีไซน์โปสเตอร์หรือว่าดีไซน์อินโฟกราฟิกต่างๆเนี่ยเราก็จะมีหลักในการดีไซน์คอนเทนต์นะคะ โดย based on buyer journey หรือว่าการเดินทางของลูกค้า การรับรู้ของลูกค้านะคะ ซึ่งการรับรู้ของลูกค้าเนี่ยจะแบ่งออกเป็น 3 ขั้นตอนด้วยกันนะคะ โดยขั้นตอนที่ 1 เรียกว่า awareness อ่ะ awareness ก็คือเรียกว่าพร้อมทำความรู้จักแล้วนะคะ ส่วนขั้นที่ 2 เรียกว่า consideration อ่ะ consideration เนี่ยก็จะเป็นขั้นที่ลูกค้าพร้อมถูกทำการตลาดแล้วนะคะ ส่วนขั้นที่ 3 decision นะคะ ก็จะเป็นขั้นที่ลูกค้าเนี่ยพร้อมถูกขายแล้ว ซึ่งแต่ละขั้นตอนเนี่ยเราจะใช้ material หรือดีไซน์การโปรโมทที่มันแตกต่างกันนะคะ ก็เดี๋ยวจะมาแชร์ให้ทุกคนฟัง อย่างขั้นตอนแรกที่เรียกว่า awareness หรือว่าพร้อมทำความรู้จักนะคะ ซึ่ง awareness เนี่ยส่วนใหญ่จะโฟกัสที่ปัญหาหรือความสนใจของลูกค้าล้วนๆเลยนะคะ ไม่ใช่ตัวคุณเองหรือสิ่งที่คนขายนะคะ ซึ่งพอขั้นตอนนี้ปุ๊บ เราจะไม่ได้โปรโมทออกไปเลยว่าเรามีสินค้านี้ราคาเท่านี้ซึ่งอันนี้จะเป็นสิ่งที่ผิดเราจะขึ้นด้วยปัญหาที่ลูกค้ามีหรือความสนใจที่ลูกค้าสนใจก่อนนะคะ ซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นคอนเทนต์ที่ค่อนข้างให้ความรู้ลูกค้าหรือ educate ลูกค้านะคะ ซึ่งจุดประสงค์ของการทำอันนี้เนี่ยก็จะทำให้ลูกค้ารู้จักแบรนด์เรา รู้ว่าแบรนด์เราอยู่บนโลกนี้ด้วยนะคะ อย่างตัวอย่างทางด้านขวาจะเป็นคอนเทนต์อินโฟกราฟิกในรูปแบบ photo album นะคะ ที่ LG เนี่ยเกริ่นมาเลยว่าผ้าตะกร้าเดียวทำไมต้องซักหลายครั้งอ่ะแล้วก็เป็น photo album เรียงเรียงเรียงเป็น story ให้ลูกค้าอ่านนะคะ จนลูกค้าสนใจ touch แล้วว่าเออทำไมผ้าตะกร้าเดียวเราต้องแยกซักผ้าสีหรือผ้าขาวด้วยล่ะอ่ะแล้วก็พอมาท้ายๆคอนเทนต์ LG ก็เริ่มโปรโมท product ของตัวเองแล้วว่าอ่ะเรามี LG จุดๆๆนวัตกรรมเครื่องซักผ้ารุ่นใหม่นะคะ ที่จะแยกผ้าสีผ้าขาวโดยที่เราสามารถซักรวมกันได้เลยอันนี้ก็จะเป็นการโปรโมทแบบฉลาดฉลาดเนาะก็รอให้ลูกค้าอ่านคอนเทนต์แล้วก็สนใจคอนเทนต์ก่อน แล้วก็ตบด้วยการปิดการขาย ซึ่งเคล็ดลับในการทำคอนเทนต์ให้ความรู้พวก awareness ต่างๆ เนี่ย เราจะใช้เคล็ดลับในการสวมหมวก 2 ใบขึ้นมานะคะ เราก็จะฝึกสร้างสรรค์เนี่ยแหละ โดยการที่จะลองสวมหมวกเป็นหมวก 2 ใบขึ้นมานะคะ หมวก 2 ใบคืออะไร หมวก 2 ใบเนี่ย ก็อันดับแรกจะเป็นหมวกผู้ส่งสารนะคะ หมวกผู้ส่งสารเนี่ยก็คือตัวเราเองเนี่ยแหละที่เป็นพ่อค้าแม่ค้าหรือผู้ที่มีแบรนด์ ก็ผู้ส่งสารเนี่ยแน่นอนอยู่แล้วเขาอยากบอกสินค้าของเขาเนี่ยว่าสินค้าของเขามีดียังไงนะคะ เพื่อที่จะให้ลูกค้าซื้อ ส่วนหมวกที่2นะคะเป็นหมวกผู้รับสารนะคะ ซึ่งหมวกผู้รับสารเนี่ยเราจะลองสวมดูว่าลูกค้าของเราเองเนี่ยแหละอยากรู้อะไร เขามีอะไรในใจที่อยากรู้หรือมีปัญหาอะไรที่แบบเราจะแก้ไขได้บ้าง ซึ่งพอเรามี2อย่างนี้แล้วนะคะ เราจะเอาหมวก2ใบเนี้ยมา intersect กันเพื่อที่จะหาตรงกลางเนาะไอ้ตรงอยากบอกอะไรอ่ะเราจะไม่บอกไปทั้งหมดหรอก เราก็จะหยิบยกสิ่งที่ลูกค้าอยากรู้ในสิ่งที่เราอยากบอกนะคะ แค่นั้นเองเนาะ เราจะไม่บอกทั้งหมด ยกตัวอย่างนะคะ ยกตัวอย่างอันนี้เป็นอินโฟกราฟิกของ AP นะคะ AP เนี่ยเขาอยากทำอินโฟกราฟิกขึ้นมา เพื่อที่อยากบอกว่าบ้านของเราทำเลดีใกล้ทุกที่มาซื้อ AP เถอะนะคะ ส่วนผู้รับสารเนี่ยเขาแค่อยากรู้ว่าใช้วิธีอะไรในการเลือกบ้านที่ดี เพราะฉะนั้น AP อะค่ะ เขาก็เลยทำอินโฟกราฟิกที่ชื่อว่าเลือกบ้านอย่างไรให้ชีวิตดีๆเนาะ โดยที่อินโฟกราฟิกเนี้ยจะกล่าวถึงสูตรการเลือกบ้านในฝัน 15 นาทีใกล้ทุกที่เนี่ยมีสูตรอะไรบ้างนะคะ 1 2 3 4 แล้วก็ตบด้วยการขายของเนาะ จะเห็นว่าจะเป็นคอนเทนต์ที่ให้ความรู้ลูกค้าล้วนๆเลยนะคะ แล้วก็ตบด้วยการขายของนิดหน่อยเท่านั้นเอง โอเคค่ะ ก็เมื่อกี้นี้ก็ได้รู้จักกับขั้น awareness เนาะ ก็คือเป็นขั้นโปรโมทหรือว่าทำความรู้จักกับลูกค้าแบบเนียนๆ โดยการที่ให้ความรู้สินค้านะคะ ขั้นที่2เนี่ยก็คือขั้น consideration เนาะ ก็จะเป็นขั้นที่ลูกค้าพร้อมจะถูกทำการตลาดบ้างแล้วนะคะ ตัวขั้น consideration เนี่ยส่วนใหญ่ก็คือการแนะนำข้อมูลเพิ่มเติมเนาะ ในการที่นำเสนอจุดเด่นของคุณ หรือว่า จุดเด่นที่เขาอยากมองหาให้มันสอดคล้องกันนะคะ โดยจุดประสงค์เนี่ยก็คือการให้ความรู้บวกข้อมูลสิ่งที่เราจะขายนะคะ อันนี้ก็จะเป็นสิ่งที่เติมเข้าไปอย่างชัดเจนเลย อย่างทางด้านขวามือจะเห็นว่าเป็นอินโฟกราฟิกของอิชิตันนะคะ อิชิตันเนี่ยเขาก็จะทำอินโฟกราฟิกเกริ่นมาเลยว่ารู้หรือไม่คุณค่าของน้ำชาเนี่ยขึ้นอยู่กับเกรดใบชาที่เลือกใช้ แล้วก็บอกว่าเกรดใบชาแบบที่1เป็นแบบไหน เกรดที่2เป็นแบบไหน เกรดที่3เป็นแบบไหนนะคะ แล้วเขาก็จะตบด้วยว่า ชาเต็มใบชาชั้น1ก็คืออิชิตันนั่นเองนะคะ ก็คือขายของนะคะ แล้วก็จะมีตัวโลโก้ของอิชิตันอยู่ ขวาล่างนะคะอันดับต่อไปตอนนี้เรารู้จักขั้น awareness consideration เรียบร้อยแล้วนะคะ ขั้นตอนสุดท้ายเนี่ยเรียกว่า decision หรือว่าขั้นที่ลูกค้าพร้อมถูกขายแบบจริงจังแล้วนะคะ ซึ่ง decision เนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นขั้นที่กระตุ้นให้ลูกค้าตัดสินใจได้ง่ายขึ้น โดยการเสนอ ข้อเสนอดีๆของคุณที่เขาอาจจะปฏิเสธไม่ได้นะคะ ก็เป็นการ convince นั่นเองนะคะ ซึ่งจุดประสงค์เนี่ยเพื่อที่ให้ลูกค้าตัดสินใจซื้อเลยในทันที อย่างเช่นอิชิตันเหมือนเดิมเลยเมื่อกี้เป็นอินโฟกราฟิกใช่ไหมคะ อิชิตันก็เลือกที่จะใช้โปสเตอร์ในการโปรโมทว่า 3 วันเท่านั้น 1 ขวด 10 บาทนะคะ ซึ่งถ้าลูกค้าเนี่ยได้รับการรับรู้ตั้งแต่ขั้น awareness consideration แล้วนะคะ ถ้าเกิดว่าเขาจะต้อง decision ขึ้นมา ก็จะตัดสินใจได้ง่ายขึ้นนะคะ ก็อาจจะรีบไปซื้อที่เซเว่นทันทีเลยก็ได้นะคะอ่ะคำถามว่าการโปรโมทคอนเทนต์ต่างๆเนี่ยมันมีอยู่ 3 ขั้นตอนเนาะ awareness consideration และ decision เราจะแบ่งสัดส่วนในการใช้ยังไงล่ะ ส่วนใหญ่นะคะเขาจะใช้ awareness อยู่ที่ 70% 70%ก็จะเป็นคอนเทนต์ให้ความรู้นะคะ ที่มันอิงกับ product สินค้าของเรา ส่วนอีก 20%เนี่ยก็คือ consideration อ่ะแล้วก็อีก 10%ก็คือ decision ก็พวกแบบโปสเตอร์โปรโมชั่นต่างๆ ที่แบบจากอยากปิดการขายเลยเนาะขั้นตอนต่างๆ ในการทำคอนเทนต์พวกนี้เราจะใช้อะไรในการทำคอนเทนต์ได้บ้างเนาะแล้วก็จริงๆก็จะมีคอนเทนต์อยู่หลายแบบมาก ที่สามารถทำได้ไม่ว่าจะเป็นพวก Article Infographic Ebook Poster นะคะ White Paper Quiz Survey วิดีโอหรือว่า Motion Graphic ซึ่งเราจะเน้นที่ Infographic และโปสเตอร์เป็นหลักนะคะใน การสอนครั้งนี้ค่ะ เมื่อกี้นี้เนาะเราก็รู้จักหลักการคิดอินโฟกราฟิกหรือโปสเตอร์ในการประชาสัมพันธ์ขายของเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็เป็นหลักการคิดสั้นๆ ง่ายๆ ที่หวังว่าทุกคนน่าจะจำได้นะคะ ส่วนอันดับถัดไปเนี่ยก็จะเป็นหลักการดีไซน์อินโฟกราฟิก 1 ชิ้นเนาะซึ่งอันนี้เนี่ยสามารถไป adapt ในการคิดในการดีไซน์โปสเตอร์ได้เลยนะคะ อันดับแรกนะคะ ในการดีไซน์อินโฟกราฟิก 1 ชิ้นเนี่ยก็สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือการเลือกใช้สีนะคะ การเลือกใช้สีเนี่ยปกติเราจะใช้หลัก ที่ว่าเลือกใช้สีไม่เกิน 3 สีนะคะ จะมีตัวอย่างทางด้านซ้ายและด้านขวา ทางด้านซ้ายเนี่ยเขาเขียนว่าดูเนาะสามารถทำได้ใช้สีเพียงแค่ 3 สีเท่านั้นนะคะ จะเห็นว่า สีที่เขานับมาเนี่ย1 2 3 จะเห็นว่า 3 สีเท่านั้น ส่วนทางด้านขวานะคะเขาบอกว่าใช้สีที่มากเกินไปจะเห็นว่าเขาชี้ออกมาให้ดูนะว่าเขาใช้สีตั้ง 5 สีเนี่ย หลายคนคงสงสัยว่าทางด้านซ้ายมือจริงๆมันก็ดู สีหลายสีนี่นะถ้านับดูแล้วนะคะสีมันก็ดูต่างกันนี่นะเอาเป็นว่าถ้าเกิดสีที่มันอยู่ในโทนเดียวกันนะคะอย่างเช่นสีฟ้าหรือฟ้าเข้มเราสามารถนับเป็น1สีได้เลยหรือว่าสีส้มกับสีแดงที่อาจจะเป็นโทนร้อนโทนเดียวกันอ่ะก็นับเป็นอีกสีหนึ่งเพราะฉะนั้นทางด้านขวามือก็นับเป็น1 2 3หรือ3สีเท่านั้นนะคะมาดูตัวอย่างอินโฟกราฟิกชิ้นนี้กันค่ะจะเห็นว่าอินโฟกราฟิกชิ้นนี้เนี่ย ใช้สีหลายสีมาก ถ้าเกิดลองกางสีให้ดูนะคะ จะเห็นว่าใช้สีประมาณ 8-9 สีเนี่ย ซึ่งพอเขาใช้แบบนี้ปุ๊บ จะเห็นว่า มันค่อนข้างลายตานะคะรกไปหมดเลย แล้วก็ไม่สามารถแบ่ง grouping หรือว่าอะไรต่างๆ โดยที่ใช้สีให้มันชัดเจนได้นะคะ ส่วนอันดับถัดไปจะเห็นว่าเขาใช้สีแค่ประมาณ 3 สีเท่านั้น อาจจะอะลุ่มอล่วยได้ว่าตรงกลางเขามีสีอื่นๆนะคะจะเห็นว่าอินโฟกราฟิกชิ้นนี้ค่ะทำให้ AIS Startup นะคะ ซึ่ง AIS เนี่ยเขามีแบรนด์ที่ชัดเจนอยู่แล้ว แล้วก็มีสี CI ที่ชัดเจนอยู่แล้ว ก็คือสีเขียว สีเทา หรือว่าสีน้ำตาลนะคะ เขาก็จะใช้สีวนๆไปประมาณเท่านี้นะคะ ซึ่งถ้าเกิดว่าสินค้าของพ่อค้าแม่ค้าคนไหนเนี่ยมีแบรนด์อยู่แล้ว หรือว่ามีสี CI อยู่แล้วที่คิดมาอยู่แล้วเนาะก็จริงๆอยากให้ใช้สีพวกนั้นอะวนๆไปให้ชินตานะคะ ก็จะง่าย อันดับถัดไปนอกจากการใช้สีเพียงแค่ 3 สีเท่านั้นนะคะ จะมีเรื่องของน้ำหนักสีมาเกี่ยวข้องด้วย น้ำหนักสีเนี่ยจะเห็นว่า เขาจะมีที่เรียกว่าสีเด่นที่สุดนะคะ แล้วก็สีรองนะคะ แล้วก็สีไฮไลท์นะคะ สีอันดับแรกที่ใช้เยอะที่สุดเนี่ยจะอยู่ที่ 60% ส่วนใหญ่จะใช้เป็นสีอ่อน ส่วนสีที่ รองลงมาเนี่ยก็คือเขาเรียกว่าเป็นสีรองนะคะ ก็จะใช้อยู่ที่ 30% ส่วนสีไฮไลท์เนี่ยก็คือสีที่โดดเด่นมากที่สุดเนาะ ก็แสบตามากที่สุดในอินโฟกราฟิก เขาจะใช้ประมาณ 10% จะเห็นว่าอินโฟกราฟิกทางด้านซ้ายอะค่ะ เขาก็จะใช้สีขาวเยอะที่สุดปูเป็น background เนาะ แล้วก็อีก 30% หรือสีรองนะคะ เขาจะใช้ทั่วๆไปในอินโฟกราฟิกเนี่ยแหละ ส่วนอีก 10% เขาจะไฮไลท์สิ่งที่สำคัญนะคะ จะเห็นว่าทางด้านซ้ายเนี่ยมันจะมีกล่องที่เขาอยากไฮไลท์ขึ้นมา แล้วก็เป็นสิ่งที่สำคัญอยู่ เขาก็จะใช้สีไฮไลท์ปูขึ้นมาให้มันเด่นขึ้นมานะคะ หลายคนจะเห็นว่าสีจริงๆแบบถ้าเราไปเลือกใช้เองอ่ะ มันอาจจะค่อนข้างยากนะคะ เราจะคิดสียังไงให้ออกมาเหมาะสมกับแบรนด์เราหรือว่าสินค้าของเรา ถ้าเกิดว่าเราไม่มี CI มาก่อน ก็อันนี้ก็จะเป็นเว็บไซต์แนะนำสีนะคะ ที่ชื่อว่า colorlover.com ก็ ทุกคนก็อาจจะลองไป ใช้ดูก็ได้นะคะ ในเว็บไซต์นี้เนี่ยก็จะมีสีให้เลือกมากมายเป็นชุดสีหรือว่า palette สี ก็ในเวิร์กช็อปเนี่ยจริงๆเดี๋ยวจะมีให้เลือกในเว็บไซต์นี้ด้วยนะคะโอเคค่ะ เราก็จบเรื่องของสีเรียบร้อยแล้วนะคะ อันดับถัดไปเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของ grid และ alignment นะคะ ซึ่ง grid และ alignment เนี่ยก็คือการจัดเรียงอินโฟกราฟิกนะคะ จะเห็นว่าตัวอย่างทางด้านซ้ายกับด้านขวา เราชอบตัวอย่างทางด้านขวาอยู่แล้วเนาะ เพราะว่ามันค่อนข้างเป็นระเบียบนะคะ ส่วนทางด้านซ้ายเนี่ยการแบบเฉไปเฉมาแน่นอนไม่ชอบอยู่แล้วนะคะ ซึ่ง grid เนี่ยจริงๆเราก็ควรมีการตี grid นะคะ ถ้าเกิดว่าโปรแกรมไหนที่เราใช้ทำอินโฟกราฟิก มันมีพวกเส้น grid เส้นลายก็สามารถดึงมาใช้ได้นะคะ ก็พวกไอคอนต่างๆ หรือว่าพวก text พวกตัวหนังสือต่างๆ ก็ควรจะตรงกันนะคะ ก็อันนี้ก็จะเป็นจบหลักง่ายๆเลยแค่นี้นะคะ อันดับถัดไปเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของ white space นะคะ white space เนี่ยก็ชื่อภาษาไทยก็คือพื้นที่ว่างนะคะ จะเห็นว่า เราจะสมมุติเนาะว่าวงกลมสีเหลืองเนี่ยเป็นกราฟิกที่เราจะต้องดีไซน์มัน ส่วนสี่เหลี่ยมนะคะ สีขาวเนี่ยเป็นพื้นที่ว่างที่เราไม่ได้ใช้ทำอะไรเลย ซึ่งปกติเนี่ยคนก็จะไปโฟกัสสิ่งที่เราจะดีไซน์ให้สวยงาม อย่างเช่นพวกการจัดเทคจัดฟอนต์นะคะ พวกการทำกราฟิกให้มันสวยงามตรงที่วงกลมสีเหลืองถูกไหมแต่ว่าคนก็จะไม่ค่อยสนใจอีตัวพื้นที่ว่างนี่เท่าไหร่เลย จริงๆแล้วค่ะ อยากจะบอกว่าตัวพื้นที่ว่างนี่แหละ มันเป็นสิ่งที่เราจำเป็นต้องดีไซน์ด้วย หรือออกแบบมันด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นในเนี้ย part เนี้ยจะพูดถึงการออกแบบพื้นที่ว่างในอินโฟกราฟิกนะคะ จะเห็นว่ามันจะมีตัวอย่างทางด้านซ้ายกับด้านขวานะคะ ทางด้านซ้ายเนี่ย คนลองคิดในใจดูเนาะว่าชอบแบบไหนมากกว่ากันอะทางด้านซ้ายคิดว่าชอบไหม ทางด้านขวาคิดว่าชอบไหม ลองคิดไปด้วยว่าแบบที่ 1 หรือแบบที่2เนี่ยเขาจัดเรื่องของ space หรือว่าพื้นที่ว่างได้ดีกว่ากันนะคะ ลองหลับตาแล้วคิดดูค่ะ ก็เดี๋ยวจะมาเฉลย เลยนะคะ ตัวอย่างที่ไม่ค่อยดีนะคะ จะเป็นตัวอย่างทางด้านขวามือนะคะ ส่วนตัวอย่างที่ดีก็คือตัวอย่างทางด้านซ้ายมือนะคะ ตัวอย่างทางด้านขวามือมันไม่ดียังไงเดี๋ยวจะมาบอกกัน ตัวอย่างทางด้านมือค่ะ จะให้ดูในบล็อกแรกนะคะ จะเห็นว่าเขาจัดพวกแบบตัวหนังสือติดกันด้านบนเต็มไปหมดเลย แล้วก็เว้นพื้นที่ว่างด้านล่างไว้ ซึ่งไม่รู้ว่าเว้นไว้ทำอะไรนะคะ part ที่ 2 ก็เหมือนกันอ่ะ มาดู part สุดท้ายกันบ้าง ตัว part สุดท้ายอะค่ะ จะเห็นว่าเขาจัดพวกไอคอนต่างๆ เนี่ย ชิดไปทางด้านขวานะคะ แล้วก็จัด text หรือตัวหนังสือชิดไปทางด้านขวาหมดเลย แต่ว่าทางด้านซ้ายอะค่ะ จะเห็นว่าเขาเว้นพื้นที่ว่างอยู่นะคะ แต่กลับกันจะเห็นว่าตัวอย่างทางด้านซ้ายมืออะค่ะ เขาจัดระเบียบพื้นที่ว่างได้ดีนะคะ โดยการที่แบ่งพื้นที่ว่างออกเป็นเท่าๆกันนะคะ โดยการที่กระจายพวกเทคพวกไอคอนต่างๆ เนี่ยกระจายไปตามพื้นที่ว่างต่างๆ ซึ่งมันทำให้เกิดการสมดุลนะคะ อันดับถัดไปเมื่อกี้จะเป็นเรื่องพื้นที่ว่างหรือการจัดสรรพื้นที่ว่างนะคะ อันดับถัดไปเนี่ยจะเป็นเรื่องของออเดอร์หรือการเรียงลำดับ ซึ่งการเรียงลำดับเนี่ยปกติเราจะเรียงลำดับแบบการอ่านปกติเลยนะคะ ปกติเวลาคนเราอ่านหนังสืออะค่ะ เขาก็จะอ่านจากบนลงล่างถูกไหมคะ 1 2 3 4 บนลงล่างนะคะ ส่วนปกติคนไทยอะค่ะ อ่านแน่นอนอ่านจากซ้ายไปขวานะคะ แต่ถ้าเกิดว่าเราต้องทำอินโฟกราฟิกให้คนญี่ปุ่นอ่านล่ะเขาก็ต้องเรียงขวาไปซ้ายถูกไหมเราก็ต้องดูว่า target ของเราเป็นใครด้วยนะคะ ส่วนการเรียงลำดับอะค่ะ มันก็จะมีการเรียงลำดับด้วยตัว Z ด้วยนะคะ ซึ่งตัว Z เนี่ยมันก็จะนิยมใช้กับอินโฟกราฟิกที่มีข้อมูลที่ค่อนข้างเยอะ แล้วก็มีลำดับที่ต้องเรียงเยอะ อย่างเช่นมีไอคอนหรือว่ามีข้อมูลที่จะต้องบอกประมาณแบบ 6 ข้อ เขาก็จะเรียง 1 2 3 4 5 6 เป็น Z แบบนี้ แต่ถ้าเกิดว่าจำเป็นต้องเรียงเป็น 3 บรรทัดอะค่ะ เขาจะเรียง 1 2 3 4 5 6 เป็น double Z แบบนี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างอินโฟกราฟิกเนาะจะเห็นว่าถ้าเกิดว่าตัวอย่างทางด้านขวามือเห็นว่าเขาเรียงจากบนลงล่างอยู่แล้วเนอะไม่มีใครเรียงจากล่างขึ้นบน หรือว่าทาง part ทางด้านซ้ายจะเห็นว่าเขาเรียงเป็น Z นะคะ แต่ถ้าเกิดว่าเราต้องเรียงแบบเข็มนาฬิกาล่ะ เป็นอินโฟกราฟิกในลักษณะแบบเป็นวงกลมจะทำยังไง ปกติอะค่ะ เราจะเรียงตามเข็มนาฬิกา เข็มนาฬิกาเรียงไปทางไหน เราก็จะเรียงไปทางนั้นนะคะ อย่างเช่น 1 2 3 4 5 เรียงแบบนี้นะคะ ก็จะง่ายที่สุด อันดับถัดไปนะคะ เมื่อกี้เรารู้จักเรื่องของการเรียงลำดับเรียบร้อยแล้ว อันนี้ก็จะเป็นเรื่องของฟอนต์นะคะ ว่าตัวหนังสือในการทำอินโฟกราฟิกเนี่ยจะต้องใช้ตัวหนังสือแบบไหน มีวิธีการเลือกแบบไหนบ้าง อันนี้ก็จะเป็นวิธีการเลือกฟอนต์นะคะ ซึ่งปกติอะค่ะ การทำอินโฟกราฟิก 1 ชิ้นเนาะ เราก็ปกติเราจะตั้งจุดประสงค์อยู่แล้วว่า จุดประสงค์ของเราต้องการทำอะไรและผู้อ่านของเราเป็นใคร สมมุติว่าจุดประสงค์ในการทำอินโฟกราฟิกของเราค่ะ ก็คือต้องการสร้างความเข้าใจเนาะ ผู้อ่านของเราเป็นคนวัยกลางคน เพราะฉะนั้นจากจุดประสงค์แล้วก็ผู้อ่านเนี่ย เราอาจจะทำอินโฟกราฟิกที่ใช้ฟอนต์ที่มีหัว ในการทำฟอนต์เนี่ยจริงๆมันมีหลายแบบเนอะแบบมีหัวไม่มีหัวอ่านง่ายอ่านยาก เพราะฉะนั้น ถ้าจุดประสงค์และผู้อ่านมาแบบนี้เราก็ควรใช้ฟอนต์ที่มันอ่านง่ายนะคะ จริงๆฟอนต์มีหลายตระกูลหลายแบบ เพราะฉะนั้น ระหว่างที่เรากำลังทำอินโฟกราฟิกหรือโปสเตอร์อยู่เนี่ยให้เราลอง พิมพ์ลงไปเลยนะคะ พิมพ์ลองเลือกฟอนต์ที่เราค่อนข้างชอบมาประมาณ 3 รูปแบบนะคะ แล้วก็ลองพิมพ์เปรียบเทียบดู 3 รูปแบบดูว่าเราชอบแบบไหนที่สุดและแบบไหนเข้าตามากที่สุดนะคะ โดยการที่สมมุติว่าเราทำอินโฟกราฟิกสำหรับเด็กก็ได้ เราอาจจะเอาฟอนต์ที่ค่อนข้างน่ารักมาเรียงกัน 3 แบบ แล้วก็เลือกดูสิว่าแบบไหน เหมาะสมที่สุด อันดับที่ 3 นะคะ ให้ลองปรับขนาดปรับความหนาของฟอนต์เปรียบเทียบดู ปกติอะค่ะ การทำอินโฟกราฟิกหรือว่าโปสเตอร์ต่างๆเนี่ย จริงๆแนะนำอย่าใช้ฟอนต์เกิน 2 ฟอนต์นะคะ ก็คล้ายๆกับการเลือกใช้สีไม่เกิน 3-4 สีอะค่ะ เพราะว่าถ้าเกิดใช้เยอะกว่านี้มันก็จะดูเละเทะนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดเราเลือกใช้ฟอนต์ไม่เกิน 2 ฟอนต์เนี่ย เราอาจจะใช้ลูกเล่นในการปรับความหนา ความบาง ความเอียงขึ้นมา เพื่อที่จะเน้นจุดที่สำคัญ จุดที่ไม่สำคัญ อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างของอินโฟกราฟิกนะคะ ซึ่งอันนี้ค่ะเป็นอินโฟกราฟิกของสสส. อันนั้นเขาจะทำอินโฟกราฟิกโปรโมทเรื่องเกี่ยวกับ ให้ความรู้เกี่ยวกับโรคอีโบลานะคะ ซึ่งอินโฟกราฟิกชิ้นนี้เดาได้ไม่ยากเลยว่าเขาอยากทำให้เด็กอ่านเนาะ จะเห็นว่าตัวรูปแบบกราฟิกเนี่ยมันก็ค่อนข้างน่ารักเนาะ แบบเรื่องของสีก็เหมือนกันสีก็ค่อนข้างแบบมุ้งมิ้งนะคะ แบบว่าเหมาะให้เด็กอ่านเนาะ ไม่แบบดูรุนแรงเกินไป แล้วก็ฟอนต์เองเนี่ยก็จะเป็นฟอนต์แบบไม่มีหัวนะคะ ก็จะเป็นฟอนต์ที่แบบดูการ์ตูนการ์ตูนหน่อย เพราะฉะนั้นอันนี้ก็เขาก็อาจจะทำให้เด็กอ่าน อันดับต่อมานะคะ ก็จะเป็นวิธีการเลือกสีฟอนต์ว่าสีฟอนต์เนี่ยสามารถเลือกแบบไหนได้บ้าง จะมีตัวอย่างทางด้านซ้ายและด้านขวานะคะ ทางด้านซ้ายเนี่ยเขาเรียกว่าสีจม จะเห็นว่ามีเขียนนะว่าอ่านออกไหม ตัวอ่านออกไหมเนี่ยเขาใช้สีแบบเหลืองๆนะคะ ส่วน background เนี่ยเขาใช้สีแบบครีม แต่พออ่านออกไหมใช้เป็นตัวสีน้ำเงินบนพื้นสีครีม เขาเรียกว่าสีต่าง ซึ่งตรงนี้มันอ่านง่ายกว่านะคะ ทางด้านซ้ายเรียกว่าสีจม เพราะฉะนั้นอยากให้เลือกสีฟอนต์ให้มันดูโดดเด่นออกมาจากพื้นเพื่อที่จะให้อ่านได้ง่ายนะคะ ตัวฟอนต์เนี่ยจริงๆมันมีมากมายเนาะ ก็จะฝากเว็บไซต์ในการเลือกฟอนต์ให้ทุกคนบางคนที่แบบไม่รู้ว่าจะต้องเลือกฟอนต์จากที่ไหนอะไรยังไงนะคะ มันก็จะมีเว็บไซต์ฟอนต์ไทยที่ชื่อว่า www.f0nt.com นะคะ ว่า Google Font ตัว Google Font เนี่ยจริงๆมีทั้งฟอนต์ภาษาไทยและภาษาอังกฤษเลยนะคะ แล้วก็พวกภาษาอังกฤษเนี่ยส่วนใหญ่เขาก็จะชอบใช้พวก dafont.com หรืออะไรแบบนี้นะคะ จริงๆก็ถ้าเกิด search Google ดูอ่ะมันก็จะมีเว็บไซต์ดาวน์โหลดฟอนต์มากมายเลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเว็บไซต์หลักๆที่แบบหาได้ค่อนข้างง่าย แล้วก็เป็นที่รู้จักนะคะ แล้วก็ถูกลิขสิทธิ์ด้วย อันดับต่อไปนะคะ จะเป็น Infographic Tools ที่เราจะแนะนำสำหรับมือใหม่นะคะ ที่ไม่เคยมีพื้นฐานด้านการดีไซน์มาก่อน ตั้งแต่เกิดมาเนี่ยไม่เคยจับเครื่องมือในการทำดีไซน์เลย อย่างเช่นพวก Photoshop Illustrator อะไรพวกนี้นะคะ ถ้าพูดไปอาจจะงงว่าแบบมันคืออะไรนะคะ ซึ่งเครื่องมือพวกนั้นนะคะ ส่วนใหญ่จะเป็นพวกดีไซเนอร์ที่เขาแบบได้เรียนมาสักพักหนึ่งแล้วนะคะ ใช้งานซึ่งตัว tools เครื่องมือพวกนั้นน่ะ เครื่องมือมันเยอะมาก แล้วก็ใครที่เป็นมือใหม่ก็อาจจะงงได้ เพราะฉะนั้นในวันนี้ค่ะ ก็จะมีเครื่องมือนะคะ หรือเว็บไซต์สำเร็จรูปที่ชื่อว่า www.piktochart.com นะคะ ซึ่งตัว Piktochart ตัวนี้ค่ะ ก็จะเป็นเว็บไซต์สำเร็จรูปที่สามารถดีไซน์อินโฟกราฟิกได้ค่อนข้างรวดเร็วนะคะ แล้วก็มีกราฟิกให้เลือกใช้ในนั้นเลย โดยที่เราไม่จำเป็นต้องทำเองนะคะ เพราะบางคนก็อาจจะไม่มีพื้นฐาน ถ้าเกิดว่าต้องมานั่งทำตัวการ์ตูนเองมันก็เสียเวลา แล้วก็แบบไม่รู้จะต้องทำยังไงด้วยนะคะ มันก็สามารถแบบลากวางลากวาง แล้วก็ประกอบกันเป็นอินโฟกราฟิก 1 ชิ้นได้เลย ตัว Piktochart จริงๆมันทำได้หลายแบบมากเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นพวกอินโฟกราฟิกโปสเตอร์นะคะ report presentation สามารถทำได้หมดเลย แต่ว่าในครั้งนี้เนี่ยเราก็จะเน้นในเรื่องของ การทำอินโฟกราฟิกแล้วก็โปสเตอร์ในการขายของ นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยค่ะในอีก 2 วิดีโอถัดไปนะคะก็จะเป็นเวิร์กช็อปแล้ว ซึ่งตัวเวิร์กช็อปอะค่ะก็จะให้ผู้เรียนนะคะสมมุติว่าตัวเองกำลังขายขนมที่เรียกว่าสโคนอยู่นะคะ แล้วก็ตัวเราเองเนี่ยอยากโปรโมทผ่านช่องทางออนไลน์ต่างๆ ไม่ว่าเป็นพวก Facebook Instagram นะคะ ซึ่งโจทย์เนี่ยก็คือจะให้ทำอินโฟกราฟิกให้ความรู้เกี่ยวกับวิธีการทานสโคนอย่างถูกวิธีนะคะ พร้อมกันใน Piktochart ซึ่งอันนี้ค่ะจะไม่ให้ใช้ template template ก็คือเป็นอินโฟกราฟิกที่เขาทำมาอยู่แล้ว แล้วเราสามารถแบบเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนได้เลยนะคะ ก็อันเนี้ยไม่ให้ใช้ template ให้ขึ้นใหม่นะคะ โดยที่เดี๋ยวเราจะทำเป็น step by step ไปพร้อมกันนะคะ อันนี้ก็จะทำในเว็บไซต์ piktochart.com ก็อันนี้จะเป็นดีไซน์ที่เราจะทำไปพร้อมกันเลยนะคะ ซึ่งการทำไปพร้อมกันเนี่ยก็จะอธิบายไปด้วยเนาะว่าทำไมถึงใช้สีนี้ทำไมถึงเลือกใช้รูปแบบนี้นะคะ แล้วก็แบบทำไมถึงต้องวางไอคอนแบบนี้ font size ขนาดนี้ก็จะมีอธิบายไปด้วยเนาะเพื่อที่ให้ทุกคนทำความเข้าใจในเวิร์กช็อปนี้เลยนะคะ ส่วนอันดับที่2นะคะจะเป็นเวิร์กช็อปที่ 2 แล้วก็จะเป็นอีกวิดีโอถัดไปนะคะ ก็จะให้ผู้เรียนเนี่ยสมมุติว่าตัวเองกำลังขายขนมสโคนเหมือนเดิม แล้วก็อยากโปรโมทผ่านช่องทางออนไลน์เหมือนเดิมนะคะ ซึ่งโจทย์เนี่ยก็คือให้ทำโปสเตอร์โปรโมทขายสโคนพร้อมกันใน Piktochart ซึ่งอันนี้เนี่ยเราจะใช้ template ในการทำนะคะ template ก็คือเป็นดีไซน์ที่เขามีอยู่แล้วใน Piktochart เราสามารถเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนแบบเดียวแล้วก็เสร็จได้เลยนะคะ อันนี้ก็ทำใน Piktochart เหมือนกัน พวก Material ต่างๆ อย่างเช่นพวกรูปภาพนะคะ พวกโลโก้ของร้านค้าเนี่ยเราก็จะมีแนบให้อยู่ในตัวคอร์สนี้อยู่แล้วนะคะ ก็ให้ทุกคนลองไปดาวน์โหลดก่อนที่จะเริ่มทำเวิร์กช็อปได้เลยค่ะ ก็ยังไงเดี๋ยววิดีโอถัดไปก็จะเป็นเวิร์กช็อปที่ 1 นะคะ ก็ให้ทุกคนเตรียมตัวดาวน์โหลด Material ได้เลยนะคะ